สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงของรายการมองรอบทิศที่ตรงนี้นะครับสถานีวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีครับเรากลับมาเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา 15:30 น.จนถึงเวลา 16 น.นะครับและก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรากลับมาเจอกันกับพนุพรนะครับและก็ทีมงานสทท11อุบลราชธานีครับ ในวันจันทร์ที่ผ่านมานี้ทางจังหวัดอุบลราชธานีเราได้มีการทำพิธีเขาเรียกว่าปิดเขื่อนปากมูลนะครับ8 บานเพื่อที่จะป้องกันปัญหาเรื่องของภัยแล้งที่ตามมาครับและขณะเดียวกันในส่วนของอุบลเราก็จะมีงานหนึ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้เป็นงานที่มีความสำคัญและจะมีความสำคัญอย่างไรวันนี้เราได้กราบเรียนทางด้านผู้ที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยด้วยก็คือทางท่านรองศาสตราจารย์ดร.วัชรพงษ์วัฒนกูลนะครับท่านเป็นคณบดีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับผมครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับงานที่เกิดขึ้นครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่
ครั้งที่6ครับผมครับ
6 แล้วครับ ใช้ชื่อถ้าเผื่อใครที่ติดตามมาในส่วนของทางพื้นที่เรานะครับถือว่าเป็นงานประจำปีเพราะว่าจัดเวลาช่วงรอยต่ออย่างนี้ระหว่างเดือนตุลาและก็เดือนพฤศจิกายนนะครับผมงานนี้ชื่อ
เกษตรอีสานใต้ครับ
เกษตรอีสานใต้นะครับผม
ครับแต่ปีนี้ธีมงานจะเป็นเรื่องของมหัศจรรย์สายน้ำครับ
ครับต่างจากปีที่ผ่านมาครับผม
ครับปีที่แล้วเป็นเรื่องเกษตรเพื่อสุขภาพครับ
ครับสาเหตุที่เลือกธีมงานนี้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งสายน้ำเพราะอะไรครับ
คือปีที่แล้วเราประสบปัญหาเรื่องน้ำนะครับแล้วก็หลายคนก็จะมองว่าน้ำเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับแต่ความจริงน้ำเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตนะครับเป็นแหล่งสำคัญของการเกษตร
ครับ ครับ ครับ
เราจึงอยากจะนำมุมมองของเรื่องของน้ำที่มีความสำคัญในด้านการเกษตรทางด้านความสำคัญของชีวิตและจริงๆมนุษย์เนี่ยสามารถอยู่ร่วมกับน้ำได้
ครับ ครับ
จัดการน้ำได้นะครับก็อยากจะนำเสนอเรื่องนี้ว่าน้ำเป็นสิ่งมหัศจรรย์
ครับ ครับผม
สามารถจะบริหารจัดการได้ครับผม
และก็มีผลกระทบต่ออุบลเรานะฮะตอนต้นปีห่วงเรื่องน้ำท่วมพอมาวันนี้ห่วงเรื่องของภัยแล้งเรื่องน้ำเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับ <laughs> อยู่ในประเทศเดียวกันนะครับผมและในส่วนของคำว่ามหัศจรรย์แห่งสายน้ำนี้เราจะทำอะไรบ้างครับผมที่ให้รู้ว่าน้ำมีความสำคัญอย่างไรนี่ครับผม
ครับผม ครับ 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 ในแง่ของน้ำที่เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับเรื่องการเกษตรเนี่ยความจริงเราก็ใช้น้ำในการปลูกผักปลูกพืชอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราจะนำเสนอในมุมมองของว่า ปัจจุบันนี้การที่เราจะปลูกผักปลูกพืชเนี่ยเราสามารถทำให้มันสวยงามได้ใช้น้ำเป็นตัวกำหนดได้นะครับ
อืม ครับ
เราสามารถทำให้พืชผักออกดอกออกผลได้ในระยะเวลาที่กำหนดแล้วก็จัดให้สวยได้เพราะในงานนี้จะมีเรื่องของสวนศิลป์กินได้เป็นพืชผักสวนครัวที่สามารถทำให้เป็นเหมือนกับสวนสวยงามนะครับมีทุ่งดอกไม้ที่เราสามารถกำหนดวันเวลาให้ออกดอกได้ด้วยการจัดการน้ำ
อืม ครับ อืม คือแทนที่จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับอย่างเดียวก็เป็นไม้พืชผลทางเกษตรที่สามารถกินได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งสวยงามและก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายต่อครอบครัวได้ด้วยโอ้โห
ใช่ครับ
มันยากไหมฮะทำแบบนี้ครับ
ก็กำหนดวันครับกำหนดใช้เวลาประมาณ2เดือนในการกำหนดครับในวันที่จะออกปีที่แล้วหลายคนคงไปเที่ยวอุโมงค์ผักนะครับ
กำหนดวันเลย ครับผมครับ ฮะ ฮะ อืม
แล้วก็สวนทานตะวันครับพวกนี้ใช้เวลา2เดือนฮะใช้เวลา6
ครับผม ในการบ่มเพาะ
ครับ60วันเต็มจะออกดอกพอดีครับผม
ครับผมปีนี้มีไหมปีนี้ฮะ
และบวบ ปีนี้เราจะขยายขึ้นไปอีกครับอุโมงค์ผัก
เพิ่มพื้นที่อีก
ครับอุโมงค์ผักจะเป็น2อุโมงค์ยาวครับตอนนี้บวบงูนี่ก็ประมาณเมตรครึ่งเกือบ2เมตรแล้วครับที่เลื้อยลงมาก็จะสวยงามมากครับผม
ครับผม ครับผมเอาที่นี่เรามาดูองค์ประกอบของงานนะครับว่าในส่วนของทางด้านองค์ประกอบของงานเกษตรอีสานใต้ครั้งที่6นี้นะฮะจะมีเนื้อหาประกอบไปด้วยอะไรบ้างนอกจากธีมงานที่เรากล่าวไปแล้วคือมหัศจรรย์แห่งสายน้ำครับเริ่มต้นจากตัวแรกเลยครับคือเรื่องอะไรครับผม
ก็อย่างที่เรียนนะครับก็เป็นเรื่องของสวนศิลป์กินได้นะครับ
ครับผม ตัวแรกเลยนะครับเป็นนิทรรศการมีชีวิตนี่นะครับผมครับ
ครับเป็นเรื่องของ ครับผมสวนศิลป์กินได้มีอุโมงค์ผักนะครับมีระบบ
ครับ อืม
แล้วก็มีเรื่องของการจัดการสัตว์จัดการพืชนะครับที่มี
อืม
วัวพันธุ์เตี้ยของเรานะครับที่แองกัสเตี้ยนะครับที่ยังนำเสนออยู่นะครับ
อ่า คำว่าเตี้ยนี่เตี้ยขนาดไหนฮะ
ประมาณเมตรกว่าๆครับเ
หมายว่าคือเป็นเรื่องผิดปกติเลยเป็นการผ่าเหล่าไหมฮะหรือว่าเป็นเรื่องปกติของเขา
ป็นการปรับปรุงพันธุ์ ไม่ครับเป็นการปรับปรุงพันธุ์โดยการนำลูกผสมของออสเตรเลียที่ใช้เวลาปรับปรุงพันธุ์ประมาณ17ปีครับ
ครับผม
ทางยุโรปเนี่ยจะใช้วัวแองกัสสูงนะครับตัวแองกัสใหญ่ซึ่งสูงประมาณเมตรกว่านะครับ
ครับ
แต่วัวแองกัสเตี้ยเนี่ยเราจะมาผสมกับวัวพื้นเมืองเราเพราะว่าพื้นเมืองของเราเนี่ยอากาศร้อนนะครับแล้วก็มีแหล่งอาหารค่อนข้างน้อยนะครับ
อืม ครับ ครับผม
ก็จะนำเอาวัวแองกัสเตี้ยเนี่ยมานำเสนอครับว่าสามารถใช้พืชพันธุ์อาหารที่น้อยนะครับมีแหล่งอาหารที่ไม่มากนักเนี่ยแล้วก็อยู่ได้ในสภาพแวดล้อมบ้านเราแต่มีโครงสร้างเนื้อที่ดีกว่าวัวพื้นเมืองเล็กน้อยนะครับเป็นการปรับปรุงพันธุ์ครับ
ครับ อืม เป็นการปรับปรุงสายพันธุ์เอามาจากยุโรปมาให้เหมาะสมกับพื้นที่ของอีสานบ้านเฮา
จาก ออสเตรเลียครับออสเตรเลียครับ
ครับจากทางด้านออสเตรเลียนะครับนี่เป็นวัวพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นการคิดค้นของมอบนหรือว่าเป็นของกรมวิชาการเกษตรตัวนี้ครับผม
ครับผมครับ ครับผม เป็นงานวิจัยของคณะครับของคณะครับ
ของคณะเกษตรศาสตร์เลยนะครับ
ครับผมครับ
โอ้โหครับผมครับ
ครับแล้วก็จะมีนำเสนอเรื่องใหม่ๆอย่างเช่นของเรื่องของซูออคิดนะครับคือซูออคิดครับเป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกมาคล้ายๆแมลง
เป็นสวน
ครับ
ครับผม
ก็ที่จริงกล้วยไม้ที่เราเห็นจะมีกล้วยไม้ที่ดอกสวยงามใช่ไหมครับแต่เรานำเสนออีกมุมมองหนึ่งว่ากล้วยไม้ที่มีรูปร่างที่เขาพยายามปรับตัวกับธรรมชาติให้รูปร่างเหมือนแมลงเหมือนสัตว์ต่างๆเนี่ยก็จะมีลักษณะกล้วยไม้อย่างนั้นเหมือนกันแล้วก็นำกล้วยไม้พวกนี้มาให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้ชมกัน
ค่ะ ความหมายคือว่าเขามีกล้วยไม้ที่ลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าจัดเอามาจัดใหม่ให้ดูมันแปลกตาขึ้น
อยู่แล้วครับ ครับเป็นกลุ่มๆ ใช่ครับ
ซึ่งหลายคนนี้อาจจะไม่เคยเจอมาก่อนนะฮะเขาเรียกว่าเป็นสวน
ใช่ครับ สวนกล้วยไม้ทางด้านสัตว์ครับเรียกว่าซูออคิดครับ
โอ้ ครับผมนี่ก็เป็นความแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นเอ๊ะปีที่แล้วมีไหมครับปีนี้ปีที่แล้ว
ครับผม ปีที่แล้วไม่ค่อยมีครับปีที่แล้วเป็นไม้ผลที่รูปร่างหน้าตาเหมือนกับตัวหนูเงี้ยครับเป็นมิกกี้เมาส์พลิกมิกกี้เมาส์เงี้ยครับแต่คราวนี้เราจะเอากล้วยไม้ที่หน้าตาเหมือนสัตว์นะครับมาให้ดูครับผม
ไม่ค่อยมีนะฮะ ครับผม อื ม ครับผมครับผม ครับ
ครับ
ต่อไปครับผม
ตอนนี้ก็มีเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะครับก็เราก็จะ
ฮะ
ให้เด็กนะครับมาประกวดสวนถาดซึ่งความจริงแล้วสวนถาดมีการประกวดกันระดับประเทศแต่นี่ก็เป็นเวทีหนึ่งให้เด็กของนักเรียนของบ้านเราเนี่ยมาประกวดสวนถาดใช่ครับผม
สปทนะฮะ ครับผม
แล้วก็จะมีเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าจะอนุรักษ์ไว้คือเรื่องของผลไม้พื้นเมืองของบ้านเรา
ครับ
ความจริงผลไม้พื้นเมืองบ้านเรามีเยอะมากแต่เราก็หลงลืมมันไปนะครับ
ยกตัวอย่างเช่น
พวกบักพีพวนเอย
เดี๋ยวบางคนนี่คือคนรุ่นใหม่นี่จะไม่รู้จักครับแบบผีผวนนะฮะหรืออย่างเช่นทางด้านพวก
มาคิด ไม่รู้จักแล้วครับ ครับผม
เมล็ดว่าแบบนี้ครับลูกว่าประมาณนี้นะครับ
ครับพวกลูกว่าพวกอะไรนี่ครับทีนี้เราอยากรวบรวมครับแต่ว่าการรวบรวมเนี่ยคงทำได้ยากพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่เราทำคือเราจะประกวดภาพถ่าย
ครับ
ครับเพราะเราเข้าใจว่าตอนนี้โซเชียลมีเดียมันสามารถ
ผ่าน Facebook นะฮะ
ผ่าน Facebook ผ่านอะไรได้หมด
ครับผม
เราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองถ่ายภาพถ่ายของผลไม้
พื้นบ้าน
พื้นบ้านของท่านมาดูพร้อมทั้งส่งแหล่งมาดูถ้าเรามองดูว่านี่เป็นผลไม้พื้นเมืองที่ควรจะเก็บอนุรักษ์ไว้เราก็จะส่งทีมงานออกไปเพื่อขออนุรักษ์เอาไว้เอานำมาเก็บรักษาไว้เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมพันธุกรรมของผลไม้พื้นเมืองสำหรับทางอีสานของเราครับนี่ก็เป็นงานอีกงานหนึ่งครับ
ครับผม คือเข้าไปตรวจสอบจากคนที่ส่งมาแล้วก็มาเก็บรวบรวมไว้ในที่เดียวกัน
ใช่ครับ
เป็นเหมือนกับเป็นการอนุรักษ์พันธุ์พื้นเมืองเอาไว้นะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นโครงการแรกหรือเปล่าฮะที่เริ่มทำในปีนี้
ใช่เป็นโครงการเลย ที่จริงแล้วเราอนุรักษ์พวกต้นไม้พื้นเมืองไว้อยู่แล้วครับในมหาวิทยาลัยนะครับเป็นไม้พื้นเมืองนะครับโดยคณะวิทยาศาสตร์ทำมาอยู่แล้วแต่นี้เรามองดูเรื่องของผลไม้พื้นเมืองครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ก็จะเริ่มอนุรักษ์โดยคณะเกษตรศาสตร์เริ่มทำปีนี้เป็นปีแรกครับผม
ครับเอาถ้าเผื่อใครที่ชมรายการนี้ขอโทษนะฮะเฉพาะอุบลไหมฮะแล้วถ้าเกิดผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนี้จะสามารถส่งประกวดได้ไหมครับ
ทั้งอีสานใต้นี่ครับ4 จังหวัดนี้ครับเราส่งจดหมายไปตามโรงเรียนต่างๆเลยครับเชิญชวนโรงเรียนทั้งหมด
ได้เลยนะฮะ ครับผม
2,000 กว่าโรงเรียนนะครับ
ครับ
ให้เราส่งไปตามโรงเรียนครับเพราะคิดว่าโรงเรียนน่าจะเป็นแหล่งที่เด็กสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ดีแล้วก็
ครับ
มีระบบกล้องมือถือต่างๆสามารถใช้ได้ง่ายครับก็จะเชิญชวนแต่ประชาชนทั่วไปก็ร่วมได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ครับคือไม่ได้เน้นความสวยงามของภาพถ่ายแต่ว่าเน้นตรงที่ว่าอยากค้นหาพันธุ์พืชที่เป็นของอีสานเรารักษาเอาไว้เอาก็ฝากเชิญชวนถ้าเผื่อใครที่มีลูกหลานที่ชมรายการอยู่นะครับอยากที่จะเข้าร่วมประกวดได้สามารถที่จะส่งได้ไปกับประกวดรางวัลเท่าไหร่ฮะรางวัล
ไม่ครับ ผมขออภัยนะจำรางวัลไม่ได้จริงๆครับอาจารย์ครับ
<laughs> ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจและก็รวมทั้งการประกวดเรื่องของเขาเรียกอะไรฮะสวนถาดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ สวนถาดด้วยครับผม
สวนถาดถ้าเผื่อใครนึกไม่ออกก็นึกถึงอย่างเช่นสวนหย่อมที่ชาวญี่ปุ่นเขามีการจัดแข่งขันกันนะฮะ
ใช่ครับ
มีการเอาก้อนหินเอาผลไม้มาเอาดอกไม้มาจัดเป็นถาดขึ้นมานะครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่ในอีสานบ้านเราเด็กเราจะมีความสามารถประกวดได้แล้วพวกนี้ฮะ
เด็กเรานี่ที่จริงแล้วปีที่แล้วนี่ขึ้นถึงระดับประเทศครับเด็กในจังหวัดอุบลเรานี่เลยครับโรงเรียนครับผมได้ระดับประเทศมาแล้วครับผม
พูดเป็นเล่นไป ฮะ เคยได้รางวัลมาแล้วด้วยนะครับแสดงว่าไม่ธรรมดานะครับผม
ได้รางวัลมาแล้วครับผม ไม่ธรรมดาครับ
งานนี้ก็จะเอาถาดเหล่านี้มาประกวดกัน
ครับผม
สามารถไปชมได้นะครับผม
มาจัดกันในวันงานเลยครับ
โอ้จัดสดๆเลยใช่ไหมฮะในพื้นที่เลย
จัดกันสดๆเลยครับผม ครับในพื้นที่เลยครับจัดขึ้นมาเลยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผม
ครับ แล้วก็จะมีเรื่องภาพวาดของเด็กครับเด็กก็จะมาวาดภาพกันในงานครับปีที่แล้วเราก็วาดกันมีเด็กเข้าร่วมประมาณ200กว่าโรงเรียนครับ
ครับ ครับผม
ก็ประกวดภาพวาดและภาพวาดพวกนี้นะครับก็สวยงามมากครับ
แล้วหัวข้อของการประกวดล่ะครับผม
ปี ก็เรื่องมหัศจรรย์สายน้ำเหมือนกันครับผม
อ๋อตามธีมของงานเลย
ตามธีมของงานครับ
ครับผม
ปีที่แล้วนี่เราจัดประกวดเรื่องเกษตรเพื่อสุขภาพ
ครับ
เด็กที่รับรางวัลที่1เราก็นำมาเป็นสกสของคณะครับ
เอามาขยายผลด้วยโอ้สุดยอดครับผมครับ
ใช่ครับผมครับ ครับ แล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของ การออกร้านของหน่วยราชการต่างๆกระทรวงเกษตรก็มาออกร้านทั้งหมดทั้ง
ครับ
20 กระทรวง 20 กรมนะครับของภาครัฐครับ
อันนี้คือของภาครัฐ ครับผม
แล้วก็มีกระทรวงสาธารณสุขก็มาร่วมกันทางสสจ.ของจังหวัดอุบล
ครับ
ทางวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดอุบลนะครับ
มาด้วย
มาด้วยครับมาช่วยกันออกร้านดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องของเราที่มาเที่ยวงานครับผม
ครับผม อืม ครับผม
ครับนี่ก็เป็นอันหนึ่งแล้วก็ของภาคเอกชนนี่ก็หลายบริษัทมาครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น CP ที่มาประจำอยู่แล้วครับผมเบทาโกก็มาครับ
ยักษ์ใหญ่ อืม ครับ
ปีนี้มีกลุ่ม การเกษตรใหม่คือของพันธิออนซึ่งเป็น
พันธุ์ที่ออก
พันธิออนครับ
อื
เป็นของกลุ่มบริษัทเบียร์ช้างครับที่มองเห็นความเกษตรมีความสำคัญนะครับ
ม อืม
ก็เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยครับก็จะมานำเสนอเรื่องของ ทางด้านยางพาราทางด้านกาแฟครับเพราะจริงๆแล้วกาแฟเนี่ยถ้าเราคิดไม่ถึงนะครับว่ากาแฟเนี่ยสามารถปลูกในภาคอีสานได้
ครับ ครับ นั่นสิฮะ
ครับผม
ผมนึกถึงเมืองปากซองของประเทศลาวเพราะอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก10กว่าองศาประมาณนี้
ครับ ครับ แถวศรีสะเกษเริ่มลองทดลองปลูกแล้วครับแต่ความจริงครับแต่ความจริงถ้าเรามองถึงการเปิดอาเซียนเข้ามาเนี่ยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ ครับ
การปลูกกาแฟในลาวเนี่ยเราเปิดอาเซียนเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นต้องคิดว่าเราต้องปลูกในบ้านเราอย่างเดียวเราสามารถใช้พื้นที่ตรงนั้นได้
ครับผม ตอนนี้นอกจากจะมียางพาราแล้วก็จะมีทางด้านกาแฟอีกตอนนี้ราคากาแฟกับยางพารานี่เป็นไงตอนนี้ฮะ
ครับผม ยางพาราถึงจะตกลงไปนิดหน่อยผมก็คิดว่ายังพออยู่ได้นะครับในความคิดผมนะครับแต่ว่าในทางพี่น้องก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ
ครับ อืม ครับ เห็นปีที่แล้วผมจำได้ว่ามีการประกวดการกรีดยางด้วย
ปีนี้ก็มีครับปีนี้ครับที่จริงมหาวิทยาลัยได้รับเกียรติให้เป็นเขาเรียกว่าครูอบรมครูกรีดยางอีกทีครับร่วมกับสกยครับ
มีเหมือนกัน ครับ ครับ ครับ
เราก็ช่วยกันอบรม คนกรีดยางให้เป็นครูเป็นเจ้าที่กรีดยางได้นะครับมี
ครับ
ใบประกาศได้ครับ
ครับ
เพราะว่ายางเนี่ยถ้ากรีดไม่ดีเนี่ยเขาก็จะสูญเสียหน้ายางเร็วนะครับแล้วก็เสียหายมากครับ
อืม ครับผม
เราก็ช่วยกันอบรมปีนึงหลายร้อยคนครับที่เราอบรมไปครับผม
ครับ มีคนมาชวนผมบอกว่าหลัง early ไปแล้วนี่ไม่ทำไม่มีอะไรจะทำนี่น่าจะซื้อที่ซื้อทางแล้วก็ปลูกยางพาราถามจริงว่ายางพาราตอนนี้ มันเต็มพื้นที่แล้วอย่างตอนนี้ฮะควรจะปลูกเพิ่มเติมไหมหรือว่าผมควรไปลงทุนไหมครับผมถามนอกรอบนิดหนึ่งครับผม
ถามรอบๆ
<laughs> ครับผม
ความจริงเราต้องดูหลายประเทศก็เริ่มปลูกยางกันเยอะนะครับเวียดนามในลาวเนี่ยเป็นแสนไร่แล้วครับ
ฮะ ครับผม
นะครับตอนนี้ลาวก็ต้องดูว่าในลาวเนี่ยอีก4 ปีเขาจะกรีดนะครับอันนี้ก็ต้องมองให้ชัดๆนิดครับ
ครับ แสดงว่าอนาคตน่าจะรุ่งริ่งไม่รุ่งโรจน์
ต้องดูเรื่องมันมีปัจจัยหลายส่วนครับเรื่องของน้ำมันด้วยครับเรื่องของน้ำมันเรื่องของการใช้วัตถุดิบแทนยางนะครับแต่ในก็ตามผมเชื่อว่าในสิ่งรอบตัวเราเนี่ยยางยังเป็นวัตถุดิบที่สำคัญอยู่ครับเพราะวัตถุดิบทุกอย่างที่รอบตัวเรามีองค์ประกอบของยางเป็นองค์ประกอบหลักครับ
ครับ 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 ครับผม ครับแล้วก็ล่าสุดนะที่รู้ข่าวมาท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรท่านณัฐวุฒิใสยเกื้อได้มีการนำเอาความคิดนะฮะเอายางพารานี้ไป
ยัง
ปูถนนนะครับแทนยางแอสฟัลต์
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งก็เป็นความคิดใหม่ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
ก็น่าสนใจเหมือนกันอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เพิ่ม
ความจริง
demand ที่มีต่อยางพาราได้
ครับความจริงยางปูถนนเนี่ยทำมานานแล้วครับแต่ไม่มีการขยายผลครับ
ครับผม เอาเลยฮะ โอ้ครับผมครับครับสรุปว่าในปีนี้ในส่วนของภาครัฐก็มีคนมาร่วมงานมากขึ้น
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ในส่วนของภาคเอกชนก็มาร่วมงานมากขึ้นโดยเฉพาะยักษ์ใหญ่นอกเหนือจาก
ครับ
CP แล้วก็คือทางด้านของ
พันธิออนมิตรผลครับ
พันธิอของไทยเบเวอเรจนะฮะ
ครับผม
ของ ทางด้านเสีย เสียเบียร์ช้าง
ใช่ครับผม
เป็นงานใหญ่เลยนะครับผมครับผม
ครับผม ปีนี้ก็มีบูธทั้งหมดประมาณ300บูธครับปีแล้ว200ครับปีแล้วเกือบ 100
เพิ่มเกือบ อีก 50%
ครับผมครับ
ครับผมครับ
แล้วก็
มีอะไรที่เป็นไฮไลท์ไหมฮะของการแสดงของภาคเอกชนเนี่ยฮะ
ของเอกชนก็จะเป็นเรื่องระบบการจัดการน้ำนะครับระบบธุรกิจของเขาแหละครับที่เขาจะนำเสนอให้เราทราบเรื่องของระบบน้ำหยดน้ำอะไรต่างๆคือการเกษตรสมัยนี้เราสามารถควบคุมได้ครับโดยความจริงแล้วในเมืองนอกเนี่ยก้าวไกลไปกว่าเราเยอะในเรื่องของสวนแนวตั้งนะครับในพื้นที่จำกัดเขาก็ทำได้เพียงแต่ว่าของเราเนี่ยยังมีพื้นที่ค่อนข้างมากอยู่เรายังใช้ระบบจัดการน้ำโดยปกติอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหยดน้ำร่องน้ำเป็นพ่นหมอกอะไรพวกนี้คือใช้น้ำน้อยสามารถปลูกพืชได้และกำหนดเวลาได้นี่เราประเทศเราก็มีเทคโนโลยีที่นี้ที่ก้าวหน้าพอสมควรครับ
ครับ อืม ฮะ ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่ามีการขโมยน้ำในที่นากันนะฮะต่อไปนี้ถ้าเกิดเราสามารถควบคุมได้ปัญหาดังกล่าวน่าจะหมดไปครับ
ครับ ครับ ครับ
มีเรื่องของพืชพันธุ์ผลไม้สวนนาสวนไร่แล้วนะครับ
ครับ
มีเรื่องราวของภาครัฐมาออกร้านภาคเอกชนมาออกร้านแล้วมีอย่างอื่นที่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่นของพื้นที่เรานี่จะไปเกี่ยวข้องกับการเกษตรได้อย่างไรแบบนี้ครับ
เราก็มีเรายึดของที่12ของบ้านเรานะครับเรา
22 ข้อ14
ใช่ครับผมเราก็จะมีกฐินสามัคคีในงานนะครับ
ครับผม เอ๊ะมันจะมาเกี่ยวอะไรกับการงานเกษตรเนี่ยฮะ
แล้วก็ ความจริงแล้วในงานเกษตรเนี่ยครับก็เหมือนการรวมพี่น้องนะฮะประชาชนชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรมารวมกันในงาน
ครับ อ๋อ ครับ
คืองานเกษตรเนี่ยหลายคนก็จะมองว่าเหมือนงานวัด แต่ความจริงเนี่ยการจัดงานเกษตรเนี่ยเป็นเทคนิคที่ยากครับ
ฮะ ครับ
คือเราต้องจัดงานให้เหมือนงานวัด
อืม
แต่งานวัดที่มีความรู้ทางด้านเกษตร
คือบรรยากาศต้องเป็นมีลักษณะความบันเทิงแต่ว่าในความบันเทิงต้องมีสาระความรู้อยู่ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เสน่ห์ที่จัดยากครับเราต้องพยายามเอาความรู้ให้ประชาชนแต่เราต้องดึงประชาชนกลับมาในวัฒนธรรมเก่าๆของการเที่ยวงานวัด
ครับผม อืม ครับ
การเที่ยวความบันเทิงซึ่งไม่มีความบันเทิงแบบมอมเมานะครับเพราะฉะนั้นในนี้เราก็มองว่าเราก็ดึงวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นของการทำกฐินนะครับมามีการสวดมนต์ตอนเย็นกันนะครับก็จะช่วยกันทำให้ชาวบ้านระลึกถึงบรรยากาศที่เราเคยอยู่ในวัฒนธรรมของไทยเรา
อืม ครับ ครับผม อืม
แล้วก็มีการแทรกของเรื่องความรู้ที่ชาวบ้านจะได้รับความรู้ทางด้านการเกษตรเข้าไปด้วยหรือทางด้านสาธารณสุขหรือทางด้านอื่นๆได้ด้วยครับผม
ครับนี่ก็เป็นเรื่องวัฒนธรรมของไทยเราที่อีสานเราไปสู่งานเกษตรครั้งนี้ด้วยนะครับผม
ครับผม
ในแง่ของโลกปัจจุบันก็แน่นอนว่าในเรื่องของทางด้าน ICT ทางด้านเทคโนโลยีจะต้องมีการดึงเอามาใช้ในภาคเกษตรนะฮะมากยิ่งขึ้น
ครับ
ทางด้านงานนี้จะมีการโชว์นวัตกรรมใหม่ๆไหมครับทางด้านนี้ครับผม
ครับ เราจะมีเรื่องของการใช้ ICT นะครับทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมาระบบจัดการน้ำทั้งหมดเนี่ยฮะใช้ระบบสารสนเทศเข้าไปจัดการได้ครับ
ครับ อืม
จิสด้าหรือองค์กรที่จัดการน้ำของบ้านเราเนี่ยครับก็จะช่วยในเรื่องนี้ส่ง วิธีการจัดการน้ำของประเทศไทยเราที่กำลังโปรโมทกันอยู่ในกรุงเทพนะครับ
ครับ
ส่งแบบจำลองส่งอะไรต่างๆมาให้เราดูว่าเขาจะจัดการน้ำกันยังไง
อืม ครับ
ที่ปัญหาน้ำท่วมหรือปัญหาน้ำแล้งเขามีแนวคิดยังไง
อืม ครับ
และรูปแบบจำลองเป็นยังไงครับในทางคณะเกษตรเองเนี่ยความจริงแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็ช่วยกันเฝ้าระวังน้ำนะครับ
ครับ
มีร่วมกับกรมชลประทานนะครับ ใช้ระบบสารสนเทศเข้าไปช่วยในการเฝ้าระวังน้ำดูระดับน้ำต่างๆของแม่น้ำมูลนะครับว่าจะท่วมไม่ท่วมนะฮะจะสามารถเฝ้าระวังได้
อืม ครับ
ซึ่งต่อไปนี้ถ้าเราทำระบบสมบูรณ์เนี่ยเราก็สามารถชาวบ้านทุกคนสามารถจะเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูได้ว่า
อืม
น้ำมาทางไหนแล้วน้ำไปทางไหนจะท่วมไม่ท่วมเมื่อไหร่เราสามารถจะพอจะคาดการณ์ได้ล่วงหน้าดีกว่าจะเราต้องรอฟังว่าน้ำมาแล้วก็มาถึงบ้านเราแล้วนี่ก็อาจจะไม่ค่อยดีครับ
ครับ อืม อันนี้ต้องยกความดีให้แก่ท่านผู้ว่าสุรพลสายพันธ์นะฮะ
ครับ
ที่ปูพื้นฐานไว้เป็นอย่างดีนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวระบบดังกล่าวที่วางเอาไว้นี่สามารถช่วยพี่น้องประชาชนได้จริงไหมครับผม
ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นดำเนินการครับกำลังทำกันอยู่ก็ตั้งแต่ท่านผู้ว่าสุรพลพยายามเร่งดำเนินการเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับ
จนมาถึงขั้นนี้ครับก็จะมีการสานต่อกับภาครัฐเนี่ยนะครับถ้าภาครัฐช่วยสนับสนุนเรื่องนี้ก็จะทำให้เราสามารถจะใช้ระบบนี้ได้อย่างเต็มที่ครับผม
อืม ครับผมครับแล้วก็อีกในไม่ช้านี้เราจะต้องก้าวเข้าสู่ความเป็น
ครับ
AEC ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเรานะครับ
ครับ
งานนี้จะมีอะไรที่ไปรองรับงาน AEC ไหมครับ
ก็จะมีหลายหน่วยงานของ กระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับช่วยกันเปิดมุมมองของด้านการเกษตรว่าจะมีการกระทบกับการเปิดอาเซียนยังไงบ้างนะครับ
ครับ อืม ครับ
ในมุมบวกและมุมลบนะครับ
อืม
ในมุมลบเราอาจจะเห็นเยอะในการไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ของต่างประเทศที่อยู่ใน AEC เราเนี่ยครับเข้ามาอยู่ในบ้านเราได้ในมุมบวกก็มีครับ
ครับ อืม
เราอาจจะก้าวเข้าไปที่ความจริงหลายส่วนงานเนี่ยก้าวเข้าไปในประเทศต่างๆเข้าไปทำธุรกิจการเกษตรแล้วไม่ว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆต่างๆเข้าไปทำธุรกิจแล้ว
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นส่วนช่วยในการ move แรงงานของเรา move เทคโนโลยีหรือ
อืม
move คนที่มีความรู้ไปสามารถไปทำงานใน AEC ได้อันนี้ก็เป็นมุมบวกครับซึ่งหลายหน่วยงานก็จะมองให้เราเห็นทั้งมุมบวกและมุมลบมันไม่มีอะไรที่บวกตลอดครับมันต้องบวกและลบครับ
ครับ ครับผม ครับผม ถ้าเผื่อเราเข้าสู่ AEC จริงๆแล้วพืชพันธุ์เกษตรของทางด้านต่างประเทศที่จะเข้ามาทำให้เรา ได้รับผลกระทบในเชิงลบนี่ที่เราต้อง ปรับตัวรองรับนี่จะเป็นเรื่องอะไรบ้างครับผม
ก็เป็นพวกพืชผลไม้เนี่ยแหละครับผลไม้เมืองหนาวเนี่ยเราอาจจะยังไม่ทันเขาเท่าไหร่นะครับนี่ก็อาจจะมีผลกระทบแน่แต่พวกนี้เราต้องมองให้ชัดว่าอีก
อืม ครับผม
2-3 ปีมันไม่ใช่ว่าเปิดวันที่58แล้วเนี่ย
ฮะ
ทุกอย่างมันจะ ทะลักทลายเข้ามาไม่ครับเราต้องรีบพวกนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ราชการพยายามจะกระตุ้นนะครับอย่างงานนี้ก็เหมือนกันครับหน่วยราชการหลายหน่วยก็จะมา
เปลี่ยนแปลงมาทันทีเลยไม่ใช่ ครับ ครับ อืม
ให้เราทราบกันนะครับแล้วพี่น้องประชาชนเองก็ต้องเปิดหูเปิดตาให้กว้างขึ้นต้องปรับตัวด้วยครับเรื่องนี้ครับต้องช่วยกันประเทศไทยเราต้องช่วยกันทุกฝ่ายครับ
ครับ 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 ครับผม
ไม่มีหน้าที่ใครหน้าที่คนใดคนหนึ่งครับต้องหน้าที่ทุกคนช่วยกัน
ตัวชาวบ้านเองก็ต้องมีการเตรียมตัวด้วยโดยการที่อาจจะดูข่าวเรื่องของ
ใช่ครับ
AEC อาจจะต้องดูข่าวอย่างอื่นด้วยประกอบด้วยคือว่าไม่ใช่ว่าภาครัฐเตรียมตัวเพียงแค่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับผมครับนี่เป็นภาพรวมทั้งหมดของงานเกษตรอีสานใต้ที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
26 ตุลาคมถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนเวลาประมาณ
ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครับ
ครับผมทั้งหมดนี้กี่วันนะครับผม
10 วัน 10 คืนครับ
10 วันปีที่แล้วปี 54 มีคนเข้าไปชมงานนี้ประมาณกี่คนครับ
ประมาณ 140,000 คนครับ
140,000 คนปีนี้ตั้งเป้าเอาไว้ที่
ครับ 150,000 คนครับ
150,000 คนนะครับเพิ่มเพียงแค่หมื่นเดียวนะฮะผม
ครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ในปีที่แล้วนี่คนที่เข้าไปชมนี่คือตัวที่เป็นไฮไลท์เลยที่ว่ากลายเป็นว่าจุดที่พี่น้องประชาชนนี่เข้าไปมุงดูหรือว่าให้ความสนใจมากนี่เป็นเรื่องอะไรฮะ
ก็เป็นอุโมงค์ผักแล้วก็สวนทานตะวันครับดอกทานตะวันที่
อ๋อ
เราเห็นว่ามันมีความสวยงามนะครับเราไม่ต้องไปถึงไกลๆ
ครับ ฮะ
หลายที่นะครับเราก็สามารถนำเข้ามาจัดได้
ครับ ครับ
ครับผม
ก็ปีนี้ก็เลยเพิ่มพื้นที่จากอุโมงค์เดียวกลายเป็น2 อุโมงค์นะครับผม
เพิ่มพื้นที่ครับ ครับ ครับผม
และตัวพืชพันธุ์ที่เอามาประกอบนี้เหมือนเดิมไหมฮะหรือว่าแปรเปลี่ยนไป
มีหลายแบบครับมีหลายแบบขึ้นแล้วก็เมล็ดพันธุ์เนี่ยก็ขายดิบขายดีครับเพราะว่า
มีหลายแบบนะครับ ในวันนั้น
ครับผมเพราะเมล็ดพันธุ์พวกนี้เอาไปปลูกได้ครับ
ครับผม ครับผม
ชาวบ้านหลายคนก็เอาไปปลูกค่ะไปปลูกที่บ้านตัวเองครับผม
ส่วนตัวสวนทานตะวันที่เป็นไฮไลท์ที่2นี้ก็เป็นไงฮะ
เราก็เป็นพื้นที่เป็นฉากหลังครับตอนนี้ครับอยู่ฉากหลังของอุโมงค์ครับก็จะเป็นเหมือนเป็นภาพสกรีนที่สวยงามครับ
เพิ่มพื้นที่ไหมครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งเราก็สามารถควบคุมให้มันออกดอกได้ภายในวันงานครับ
บังเอิญว่าปีที่แล้วนี่ผมเองก็ไปร่วมงานด้วยนะฮะก็มีหลายคนนี่คือไปถ่ายรูปนะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีกังหันลมคล้ายๆกับของต่างประเทศใช่ไหมฮะแล้วก็บางคนมีฉากหลังด้วยเป็นภาพถ่ายที่ระลึกนะครับแล้วก็ตัวอุโมงค์ผลไม้ที่ว่านี้พืชผลไม้นี่ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ในส่วนของทางด้านงานวิชาการมีการอบรมสัมมนาสาธิตอะไรไหมครับมีการจัดบอร์ดอะไรไหมครับ
ครับ มีการประชุมเรื่องไก่พื้นเมืองครับ
ครับผม
ครับก็จะมีสมาคมอนุรักษ์ไก่พื้นเมืองนะครับก็จะมา
อืม
จัดประชุมในวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็
ครับผม
DTAC เองก็จะมามีการประชุมกันครับ
ครับ
DTAC ก็มาร่วมเป็น เจ้าภาพร่วมนะครับแล้วก็มีการประชุมเสวนากันนะครับก็หลายเรื่องครับมีหลายหน่วยงานที่มา
ครับ อืม
ให้ความรู้นะครับทั้งด้านยางพาราก็มานะครับมีการบรรยายเรื่องเห็ดเรื่องเห็ดเรื่องของอุโมงค์เห็ดนะครับเรื่องการปลูกพืชไม่ใช้ดินไฮโด
ครับ อืม อืม
รโปนิกและอะควาโปนิกครับผม
โอ้ที่เหมือนกับเป็นอยู่ในกล่องโฟมอะไรนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ครับผมเดี๋ยวนี้
ครับผมเป็นพวกเกษตรอินทรีย์
ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้อย่างที่เรียนแล้วครับในต่างประเทศไปไกลถึงขั้นนั้นที่ว่าเราทำบ่อปลา
ครับ
นะครับแล้วปลูกผักบนบ่อปลาก็ได้ดึงน้ำจากบ่อปลาขึ้นมาลดผักน้ำจากผักลงไปในบ่อปลาก็มีครับ
โอ้โห ครับ ครับผม
เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ไปไกลครับเพียงแต่ว่าบ้านเรายังมีพื้นที่เหลือเฟือ ยังใช้เทคโนโลยีไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้ครับผม
ครับ และก็แน่นอนงานบางทีเราก็นึกถึงงานแฟร์นะฮะ
ครับ
มันจะมีการจำหน่ายพวกพืชผลทางเกษตรด้วยนะฮะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆงานนี้มีด้วยไหมครับงานนี้ครับ
มีครับ
ครับ
ไฮไลท์ของงานที่เป็นจุดสำคัญที่ต่างงานวัดทั่วไปคือเราขายต้นไม้ครับ
อ๋อ
เราจะรวบรวมพันไม้จาก
ครับ
ทุกที่แหละครับ
ครับ
พ่อค้าต้นไม้จะทราบดีครับงานเกษตรทุกที่ก็จะมีต้นไม้มาขาย
ครับ
ก็จะได้รับความสนใจจากพี่น้องมากครับในการช่วยกันไปซื้อต้นไม้
ครับ
พันธุ์แปลกๆก็มีพันธุ์ที่ ต้นไม้ใหญ่ๆที่เราอยากจะซื้อมาแล้วมาปลูกแล้วโตเลยก็มีครับผม
อืม
ครับ
แล้วก็ปีที่แล้วนี่ผมจำได้ก็คือมีการคัดเลือกสายพันธุ์ข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่อาจจะสูญหายไป
ครับ
เหมือนกับเป็นผลไม้ที่เราทำในปีนี้ยังคงอยู่ไหมฮะตอนนั้นครับผม
กรมการข้าวก็เอามาครับ
ยังมาเหมือนเดิม
ครับ ครับผมกรมการข้าวที่จริงเขาก็จะจดทะเบียนพันธุ์ข้าวใหม่ๆตลอดนะครับที่เกือบจะสูญหายไปแล้วอนุรักษ์เอาไว้นะครับก็นำมาเสนอในงานนี้เหมือนกันครับผม
ครับผม ครับ ครับ ใน150,000 140,000 คนปีที่แล้วนี่ส่วนใหญ่นี้มาจากตัวเมืองอุบลเราหรือว่ามาจากต่างจังหวัดครับ
ส่วนใหญ่เป็นคนในจังหวัดอุบลครับแต่ก็จะมีมาจาก4จังหวัดนี้ด้วยเหมือนกันครับผม
อุบลเรานะครับ ครับผม
ครับ
ครับ
ในการจัดงานเมื่อคราวก่อนเราเคยระบุ คนที่เข้างานเนี่ยถึงร้อยเอ็ดก็มีครับ
ครับผมครับ
ครับผม
และโทษนะงบประมาณในการจัดทำงานแต่ละปีนี้ใช้งบสูงไหมฮะ
เรียนตามตรงประมาณ3 ล้านครับ
3 ล้านบาทเตรียมงานกี่เดือนฮะ
ครับซึ่ง ใช้เวลา6 เดือนครับเตรียมงานครับ
ครับผม เตรียมงานนี้ประมาณ6 เดือน
6 เดือนครับ
ครับผม
ที่ผมเรียนว่างบประมาณนี้เป็นส่วนที่ทางมหาวิทยาลัยเองนะครับกับทางสปอนเซอร์นะครับช่วยกันนะครับแต่ส่วนของภาครัฐเองที่เขาต้องมาทำร้านเองนี้เป็นงบประมาณของเขาเองต่างหาก
ครับ ส่วนคือพูดง่ายเอามูลค่าของภาคเอกชนที่มาร่วมงานด้วยภาครัฐที่มาร่วมงานด้วยในมูลค่าน่าจะสูงกว่า
โอ้เป็น10 ล้านครับผม
เป็น 10 ล้านเลยนะครับแสดงว่างานนี้ไปแล้วคุ้ม
ใช่ครับผม ไปแล้วคุ้มครับความจริงเรา
ครับผม
บันทึกการหมุนเวียนของเงินนะครับมีการเก็บสถิติการหมุนเวียนของเงินปีแล้วเกือบ100
ครับ
ล้านครับที่เงินหมุนเวียนในงานนะครับ
ในเวลา10 วันนี้
ในเวลา10 วันนี้ครับผม
ครับผมครับ
ครับเพราะว่าช่วงจัดงานเนี่ยเรากำหนดให้เป็นการจัดงานปลายเดือน
ครับ
ตุลาทุกๆปีเราจะจัดวันศุกร์ปลายเดือนครับ
ทำไมต้องเลือกเวลานี้ด้วยเพราะอะไร
เงินเดือนออกครับ เป็นเทคนิคที่แม่ค้าเขาสอนผมไว้เมื่อผมจัดงานเมื่อปี 43 ครั้งแรกครับ
ตอนนี้ เหรอ ไม่ตอนนี้มันเงินมันหมดตั้งแต่กลางเดือนแล้วทุกวันนี้ครับผมเพราะว่าเขามีบัตร ATM ก็มีบัตรเครดิตแล้วทุกวันนี้ฮะ
ใช่ครับ ครับผม
สมัยก่อนนี่อาจจะปลายเดือนอาจจะใช่สมัยนี้ผมถามร้านค้าบอกว่าร้านค้าทุกวันนี้หมดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วไงครับผมครับผม
ครับ ครับผม
ทีนี้ในแง่ของปัญหาการจราจรแน่นอนคนที่ไปดูเยอะๆนะฮะเราจะมีระบบของการจัดจราจรยังไงครับผม
ครับตัวนี้ต้องเรียนนี้ครับว่าพื้นที่จัดงานของเราเนี่ยกับพื้นที่จราจรยังทับซ้อนกันอยู่
ครับ
ส่วนหนึ่งก็มีการจราจรติดขัดอยู่บ้างบางส่วนนะครับความจริงแล้ว
ฮะ
ทางเทศบาลทางตำรวจเนี่ยก็ช่วยเหลือกันอยู่นะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราพยายามจะจัดงานให้ อยู่ในพื้นที่จัดงานทั้งหมดไม่อยู่บนถนนนะครับแต่อย่างไรก็ตามปีนี้ก็ยังอยู่บนถนนอยู่บางส่วนครับ
ครับ อืมครับ
ก็อาจจะมีรถติดขัดบ้างต้องกราบขออภัยครับแต่ปีหน้าถ้ามหาลัยสามารถจะจัดงานให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่จัดงานได้หมดเนี่ย
ครับ
สามารถปรับปรุงพื้นที่ได้ดีก็จะทำให้ปัญหาพวกนี้หมดไปครับ
พื้นที่ในการจัดงานยังคงอยู่ที่โซนที่เดิมไหมครับ
โซนนิทรรศการเหมือนเดิมครับที่จุดเดิมเลยครับ
ครับอยู่ถ้าเผื่อคนที่ฟังรายการนี้ครั้งแรกนี่นึกถึงว่าเวลาที่เราเข้าไปในงานนี่คือบางทีก็คือตะเวนเพราะพื้นที่ของมอบนกว้างนะฮะ
ครับ
ถ้าเผื่อเข้าไปเพื่อนี่คือขับรถนี่คือตรงไปด้านซ้ายมือใช่ไหมฮะตามถนนนี้คือไปจนถึงมันจะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะไปนะครับผมครับ
ใช่ครับ ครับ เลี้ยวเข้าไปในมหาวิทยาลัยแล้ว
ครับ
ทางตามถนนเส้นใหญ่ไปเลยครับจะเจองานทันทีเลยครับงานเรียกว่างานจะขวางถนนอยู่ครับอันนี้คือเป็น
อ่า ครับ โอ้อันนี้เป็นจุดขายเลยครับผม
จุดที่ <laughs> อาจจะเป็นจุดที่ดีและก็จุดที่ไม่ดีเรื่องการจราจรนิดนึงครับทำให้จราจรติดขัดบ้างนะครับ
ครับผม จุดประสงค์ของการจัดงานนี้คือถ้าเผื่อคนที่ไปชมงานนี้เป้าหมายหลักของการจัดงานนี้อยากจะให้อะไรเกิดขึ้นครับผม
ก็คือเรื่องของความรู้ครับเรื่องการบริการชุมชนนะครับเป็นภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยครับ
ครับ ครับ อืม
การบริการชุมชนให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วไปครับ
ครับ
เราก็ต้องจัดงานและแต่ที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้นะครับ
ครับ
งานที่ผมเรียนนะครับว่างานจัดงานวัดแบบงานให้ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากนะครับแต่ต้องลองต้องท้าทายมหาวิทยาลัยและหลายมหาวิทยาลัยก็ทำครับ
อืม ครับ ครับผม
ก็เป็นการบริการวิชาการอย่างหนึ่งครับผม
ครับผมก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ ชมรายการนี้อยู่นะครับถ้าเผื่อใครที่มีโอกาสวันที่ 26 ตุลาคมถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนผมเองก็เคยไปร่วมงานด้วยแม้แต่อยู่ที่มข.ก็เคยไปร่วมงาน
ครับ
แม้แต่ที่มเกษตรที่กรุงเทพบางเขนก็เคยไปร่วมงานถือว่างานนี้คือใหญ่ไม่แพ้กันนะครับผมและถ้าเผื่อไปแล้วนี่คือไม่ต้องห่วงเรื่องของการจอดรถจอดรานะครับเพราะว่าทางมบนี้เขาได้มีการจัดพื้นที่เอาไว้รองรับนะฮะสามารถที่จะรองรับแล้วอาหารการกินนะฮะอันนี้ผมเชิญชวนเหมือนเป็นเจ้าภาพเองเลยนะครับ
ครับ นี่ครับ
<laughs> คือมีร้านค้าจำหน่ายอาหารการกินแล้วก็บางทีมีให้ดื่มน้ำฟรีด้วยเป็นน้ำ ผู้สมุนไพรนะครับและขณะเดียวกันเราก็จะได้เจอนิทรรศการใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับถือว่างานนี้คุ้มมาทีเดียวโดยเฉพาะในส่วนของการกรีดยางมีการประกวดการกรีดยางด้วยนะครับและตรงนี้ธีมงานก็คือเรื่องของมหัศจรรย์แห่งสายน้ำไปดูซิว่าความสวยงามจะปรากฏการณ์อย่างไรบ้างวันนี้ทางด้านทีมงาน มองรอบทิศของทางด้านสถานีวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะครับจังหวัดอุบลราชธานีเราต้องกราบขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.วัชรพงษ์วัฒนกุลนะครับคณบดีของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีที่มาร่วมรายการนี้ครับและวันนี้เราสองคนต้องกราบลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ